กูว่าแล้วเมื่อคืนกูฝันไม่ดีด้วย
ฝันว่าไง
ฝันว่าเดินอยู่ข้างถนนดีๆมีคนถีบขึ้นรถปิกอัพ
ฝันร้ายกลายเป็นดีเว้ย
เฮ้ย
นายจะไม่ต้องทำงานนั่งกินนอนกิน
จริงป่ะ
เจ๊ง
โอ้มาก็ไม่เป่านกหวีดมาก่อน
จะเป่าหาพ่อไม่ใช่กรรมการฟุตบอล
ไหนบอกมีต้นทางไง
ต้นทางเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอสี่ห้าตัวรับรองได้ปึ๊ก
เฮ้ย
ไม่มีหลับ
เฮ้ยกูว่าหลับแล้วมั้ง
ไม่หลับกูให้บ้ายาบ้าไปทั้งห้าหกตัว
แล้วหลุดมาไงตัวเอ่ย
เฮ้ยไม่มีแน่มึงคิดมากมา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 
ไม่เคยเลย
ไม่เคยพ่อมึงอะตัวชวนกูเลย แต่กูเก่งไวกว่ามึงเพราะกูเป็นผู้ชายดูดีในที่เร็วๆแล้วเฮ้ยระวังตะปดออกไว้
เป็นเป็นนักศึกษา
ศึก
แพทย์
ศึกษามามึงอย่าตลกนายสัตว์เอ้ยมาแทงแล้ว
มามาฝึกฉีดยากัน